บัวว่าจะแวะซื้อของที่ห้างด้านหน้าหน่อยจ้ะ จะไปทำอาหารอร่อยๆให้ยายมนทาน ไม่เจอกันนานแล้ว หญิงสาวหันมายิ้มให้ก้องกิจก่อนที่เขาจะพาเธอแวะซื้อของตามที่เธอต้องการ หลังจากน้ำฝนกลับไปแล้วชายหนุ่มก็เดินเข้ามาในบ้าน เขามองดูนาฬิกาบ่อยๆจนมันบอกเวลาว่า4 โมงเย็น ก่อนที่เขาจะนั่งลงที่โซฟาอย่างหงุดหงิด แล้วหยิบหนังสือขึ้นมาเปิดอ่านผ่านๆ ก่อนจะวางมันลงที่เดิม ป้าจิตมองดูชายหนุ่มที่หงุดหงิดหลังจากที่รู้ว่าเธอไปไหนกับใคร ป้าผมขอเหล้าหน่อยนะครับที่ระเบียง ว่าแล้วเขาก็ลุกขึ้นเดินไปที่ระเบียงด้านนอก ดื่มแต่หัววันเลยเหรอคะเนี่ย ป้าจิตพูดเบาๆก่อนจะเดินไปเปิดตู้เครื่องดื่มแล้วยกตามเข้าไป เสียงรถที่มาจอดด้านหน้าบ้านทำให้ชายหนุ่มที่นั่งอยู่ระเบียงหันไปมองเขาเห็นคนขับเดินลงมาเปิดประตู ก่อนที่ทั้งคู่จะหัวเราะด้วยกัน หญิงสาวโบกมืออำลาชายคนนั้นแล้วเธอก็เดินเข้ามาในบ้าน ตินขบกรามแน่นจนเป็นสันทำไมเขาถึงรู้สึกเหมือนโดนสวมเขาแบบนี้นะ ว่าแล้วเขาก็ยกเหล้าในแก้วขึ้นดื่มจนหมด ก่อนจะลุกขึ้นแล้วเซน้อยๆ เพราะเขาดื่มเกือบหมดขวดคนเดียว ดื่มเพื่อรอการกลับมาของเธอ เขาเดินตามหญิงสาวขึ้นไปชั้นบน ขณะที่หญิงสาวกำลังปิดประตูอยู่ๆก็ถูกแรงผลักเข้ามา กีบบัวตกใจมาก อุ๊ย ชายหนุ่มเดินเข้ามากีบบัวรีบเดินถอยหลังไป เขาดูหน้าบึ้งตึงก่อนจะเดินเข้ามาหาเธอ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว หญิงสาวหันไปมองนาฬิกาที่หัวเตียง หนึ่งทุ่มค่ะ แล้วทำไมไม่มาสักพรุ่งนี้เลยล่ะ เขาเดินเข้ามาก่อนจะก้มลงที่ซอกคอของเธอ กีบบัวหลบ หญิงสาวรับรู้ว่าเขาคงจะเมาเพราะกลิ่นเหล้าที่ออกมาจากตัวเขามันรุนแรงมาก หญิงสาวหันมาแต่เขาก็ยังคงอยู่ที่ซอกคอของเธอเช่นเดิม คุณเมาใช่ไหมคะ กีบบัวทำใจดีสู้เขาก่อนที่เขาจะยกมือขึ้นมาบังเป็นกำแพงเหมือนไม่ยอมให้เธอหนี กีบบัวเริ่มสั่นมีแววตาที่เขาจ้องมามองเธอตอนนี้มันดูน่ากลัว เธอไปไหนมา ไปหาคุณป้ามาค่ะ <laughs> เขาหัวเราะออกมาในลำคอเหมือนไม่เชื่อ กับสมืดค่ำคุณป้านี่ก็แปลกหลานสาวมีครอบครัวไม่คิดว่าสามีก็จะเป็นห่วงบ้างเหรอ ถึงให้มาสดึก ไม่ใช่นะคะ คุณป้าให้ฉันกลับมาตั้งแต่บ่ายแล้ว แต่ฉันยังไม่ ยังอยากอยู่กับไอ้หมอนั่นล่ะสิ หญิงสาวยังพูดไม่จบเขาก็พูดขึ้นมาเสียงดังจนกีบบัวตกใจ เธอคงคิดว่าฉันโง่มากสินะ ถึงดูไม่ออกว่าเธอกับมันรักกัน และที่รักกันมันมากกว่านั้นใช่ไหม กีบบัวดวงตาขยายขึ้นทันทีไม่คิดว่าเขาจะคิดเรื่องแบบนี้ได้ เธอรู้สึกเกลียดเขามาก ในสมองคุณ ก็คงมีแต่เรื่องชายชู้หญิงชู้ เรื่องบนเตียงสินะคะ แล้วที่คุณกับผู้หญิงของคุณทุกคนล่ะคะ ฉันไม่เคยคิดจะว่าคุณเลย หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่เธอพูดแบบนี้คงอยากจะให้ฉันยอมรับในตัวเธอให้ได้สินะ ทำตัวเดียวไร้เดียงสา ที่แท้คือไวไฟสิ้นดี จบประโยคใบหน้าของตินก็หันไปตามแรงตบจากฝ่ามือเล็กๆของหญิงสาว เขาดิ่งไป ก่อนจะหันมามองเธอ ด้วยดวงตาที่เอาเรื่อง เธอกล้าตบหน้าฉันเหรอ เพราะฉันไม่ใจกว้างให้เธอไปนอนกับมันใช่ไหมล่ะกีบบัว